นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโจ๊กของแม่ค่ะ ก็คือส่วนหนึ่งทำเสร็จแล้วเราก็จะฟรีซใส่กับ ตู้แช่ไว้ด้วยนะคะ เผื่อในยามจำเป็น เช่นมื้อเช้า มื้อเร่งรีบนะคะ กับเวลาต้องออกไปจากบ้าน แต่ทำไมทำหม้อใหญ่ขนาดนี้ก็คือไหนๆทำแล้วก็ทำเผื่อคนในบ้านด้วยเลยค่ะ หลังจากดูแลแม่มาได้สักพักหนึ่งเราก็ได้สัจธรรมว่าจริงๆแล้วอาหารเหลวที่ให้ผู้ป่วยทางสายยางเนี่ยมันก็ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ควบคุมแคลอรี่ได้ แล้วก็ควบคุมปริมาณในเรื่องสุขภาพได้ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วทำไมจะต้องทานเฉพาะผู้ป่วยล่ะคะ ในเมื่อเรายังสุขภาพดี แต่ถ้าเกิดทานอาหารแบบนี้ มันก็จะทำให้เราสุขภาพดี แล้วก็ถนอมสุขภาพ แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยกับระบบย่อย ตอนเช้าเนี่ยเวลาตื่นมาปกติแล้วเนี่ย ฟ้าก็จะทานแต่กาแฟเวลารีบๆนะคะ บางทีเราก็แบบอาหารเช้าบางทีเราก็แทบจะไม่ได้ทานเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ารีบตื่นมาก็ต้องมาทำให้แม่ก่อน ก็ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่แบบว่าไหนๆก็จะทานให้แม่แล้ว คือแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะห้า อาหารโภชนาการต้องครบห้าหมู่ แต่ว่าต้องควบคุม แล้วก็ เอ่อ ควบคุมแคลอรี่นะคะ แล้วก็ควบคุมเรื่องหวานมันเค็มทุกอย่างเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยคือตอนเช้าอะต้องทำให้แม่เสร็จ แล้วเราถึงจะมาได้มาทาน บางทีได้ทานข้าวตอนมื้อเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายโมง เพราะว่าไหนจะแบบดูแลแม่ ไหนจะต้องตอบ inbox ลูกค้า ไหนจะต้องทำงาน แล้วก็อะไร ฟ้าก็เลยลองดูนะคะว่า ก็ถ้าทำให้แม่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาอาหารแม่เนี่ยแหละมาทาน ก็คือเวลาเรายุ่งๆเนี่ยเช้ามาเราก็ใส่แก้วดูดเลย หนึ่งแก้วแทนกาแฟไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากทานกาแฟก็คือ อันนี้เหมือนทานข้าวมื้อเช้า แต่ว่าไม่ต้องมานั่งเคี้ยวให้เสียเวลา ก็คือใส่แก้วแล้วก็ดูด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  แล้วก็ทานกาแฟไปเลย ประหยัดเวลามากเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ มันจะเหมือนกับเป็นอาหารลดน้ำหนักสำหรับเรา เพราะว่าถ้าเวลาเราทานเองเนี่ย เราก็อยากทานขนมปัง อยากทานนู่นทานนี่ทานนั่น ซึ่งมันก็จะแบบว่าไหนจะน้ำตาล ไหนจะแป้ง ไหนจะอะไร แต่อาหารผู้ป่วยเป็นอาหารสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตเบาหวานความดัน คือ ไม่หวาน ไม่มัน ไม่เค็ม อันนี้เป็นอาหารสุขภาพโดยแท้เลยนะคะ มันก็คือเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับว่าข้าวกับต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้พลังงานจากไข่จากโปรตีน แต่ทีเนี้ยคือถ้าให้เรามานั่งทานต้มจืดทุกวันเนี่ย มันก็น่าเบื่อใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามื้อเช้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยใส่แก้วแล้วก็ดูดเลยเนี่ย ฟ้าว่ามันโอเคมากเลยนะ ยิ่งเวลารีบๆนะ ใส่แก้วแล้วก็ดูด แล้วก็เวลาไปทำงานอะไรเงี้ย มันโอเคมากเลย วันนี้ต้มให้แม่ก็เลยต้มเผื่อตัวเองด้วยเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักสามวันนะคะ ก็ต้มเสร็จเนี่ยก็คือ อันนี้ใช้หม้อสแตนเลสอย่างดีนะคะ สามศูนย์สี่ แล้วก็ เอ่อ เวลาต้มเสร็จฟ้าก็จะเอาไปปั่นนะคะ ก็คือวางให้เย็นก่อนแล้วก็เอาไปปั่น เพราะว่าเครื่องปั่นเนี่ยมันเป็นพลาสติก ก็พอวางให้เย็นเสร็จแล้วก็ไปปั่น พอปั่นเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตั้ง ตั้งไฟแล้วก็คนรอให้มันเดือดก่อน แล้วก็พอมันเดือดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอ่อวางให้เกิดอุณหภูมิอุ่นๆนะคะ แล้วก็แพ็ค แล้วก็เอามาใส่ตู้ฟรีซเลย แบบนี้อาหารจะคงคุณภาพแล้วก็เก็บได้นานนะคะ แล้วก็ไม่เสีย แล้วเวลาจะทานเนี่ยก็ค่อยเอาออกมานึ่ง ใช้การนึ่งนะคะ จะไม่ใช้ไมโครเวฟ ที่บ้านมีไมโครเวฟแต่ไม่ใช้นะคะ เอาไว้ให้แขก แล้วก็เพื่อนๆที่มา ที่ใครอยากเสี่ยงชีวิตก็ใช้ไป แต่ว่าตัวไฟเองเนี่ย เราก็จะใช้ภาชนะที่เป็นสแตนเลสแบบนี้ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ใช้หม้อนึ่งแบบนี้ค่ะ ตอนเช้าๆ คุ้มค่านะคะ นี้ลงทุนไปประมาณ ห้าหมื่น กับเครื่องครัว แต่แลกกับสุขภาพก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างน้อยๆก็คือเราก็ได้พยายามทำเพื่อสุขภาพเรา เพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเยอะมากเลยนะคะ ภาชนะที่ใส่อาหารก็มีส่วนนะคะ เราจะทานอาหารคลีนหรืออาหารอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลเรื่องอาหารเนี่ย สุดท้ายแล้วก็คือ อาหารดีแต่ภาชนะไม่ดีเวลาทำอาหารมันก็หลุดมานะคะ หม้ออลูมิเนียมนี้ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใช้หม้อสแตนเลสได้เนี่ยจะดีมากเลยนะคะ ส่วนเทฟลอนก็ต้องเลือกเทฟลอนที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีคุณภาพมันก็จะร่อนออกมาเลยค่ะ